บึงน้ำสีฟ้าคราม ทิวสนเรียงราย ภูเขาคล้ายสวิตเซอร์แลนด์ อันซีนแห่งใหม่เมืองพังงา ที่นี่คือเหมืองหินโดโลไมต์ ตำบลถ้ำทองหลาง อำเภอทับปุด ทุกคนครับวันนี้จอร์จพามาเจอนั่นเจอนี่ในแหล่งอันซีน ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งจังหวัดพังงา นั่นคือเหมืองหินโดโลไมต์ที่บ้านในวังตำบลถ้ำทองหลาง อำเภอทับปุดครับ แม้จะเป็นสถานที่ซึ่งนักท่องเที่ยวหลายคนอาจพอรู้จักกันแล้ว แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าที่นี่เป็นสถานที่ส่วนบุคคล โดยมีบริษัทเอกชนเป็นเจ้าของ ล่าสุดเพิ่งมีป้ายติดตั้งไว้ ขอความร่วมมือบุคคลภายนอกห้ามเข้าพื้นที่ก่อนได้รับอนุญาต สาเหตุเลยครับ เพราะเมื่อเร็วๆนี้มีชาวต่างชาติสองคนเข้าไปในพื้นที่และลงว่ายน้ำในขุมเหมือง ซึ่งมีความลึกเกือบหนึ่งร้อยเมตร ทั้งที่มีป้ายเตือนห้ามลงเล่นน้ำ เจ้าของพื้นที่จึงหารือกับฝ่ายปกครองของจังหวัด มีมาตรการควบคุมเบื้องต้นคือห้ามบุคคลภายนอกเข้าพื้นที่ไว้เป็นการชั่วคราว แต่ก็อย่างว่าล่ะครับ ความสวยงามของพื้นที่เป็นที่ล่ำลือ เพราะถูกเล่าต่อจากปากสู่ปาก จึงไม่แปลกครับที่จะมีบุคคลทั้งภายในและภายนอกสลับสับเปลี่ยนเข้ามาเพื่อชมทัศนียภาพ กลายเป็นโอกาสให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านในวัง เปิดร้านนำสินค้ามาจำหน่าย นี่แหละครับ พอมีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆมานะครับ สิ่งที่จะตามมากับชุมชนนะครับ ซึ่งถือเป็นผลประโยชน์นะครับ โดยตรงเลยนะครับ นั่นก็คือจะมีร้านค้านะครับ ต่างๆนะครับ มันทำให้เศรษฐกิจนะครับในพื้นที่เนี่ยเกิดการหมุนเวียนขึ้นนะครับ เกิดการค้าขายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีนักท่องเที่ยวนะครับ ต่างถิ่นเข้ามานะครับ ก็จะสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ครับ บึงน้ำสีฟ้าครามไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ แต่เกิดจากการทำเหมืองขุดเอาแร่โดโลไมต์จำนวนมากออกไปจากพื้นที่ กลายเป็นขุมน้ำขนาดใหญ่ ส่วนสีฟ้าครามเกิดจากการผสมระหว่างน้ำกับแร่ธาตุ โดโลไมต์คือปูนชนิดหนึ่งครับ มีส่วนประกอบของแคลเซียมและแมกนีเซียม ซึ่งมีความเป็นด่าง และถูกนำไปใช้ปรับสภาพดินที่เป็นกรดครับ โดยนิยมใช้กันในสวนปาล์มน้ำมัน การทำเหมืองโดโลไมต์ยังมีร่องรอยให้เห็นครับ เพราะฝั่งตรงข้ามยังมีการทำกันอยู่ แต่มีการปิดพื้นที่ไว้นะครับ ห้ามบุคคลภายนอกเข้าพื้นที่ ซึ่งทุกคนก็ไม่ควรฝ่าฝืนนะครับ เพราะอาจถูกดำเนินคดีข้อหาบุกรุกได้ครับ ส่วนพื้นที่ตรงขุมเหมืองซึ่งเลิกทำเหมืองไปแล้ว ความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็นความเห็นส่วนตัว ในฐานะชาวจังหวัดพังงาคนหนึ่งอยากให้ทางจังหวัดหารือกับเจ้าของพื้นที่ครับ เพราะอยากให้มีการพัฒนาพื้นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยสมบูรณ์โดยเร็ว เพราะมั่นใจในศักยภาพของทัศนียภาพบริเวณนี้ น่าจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกได้ไม่ยากครับ